ว่าท่านมีสมาธิและได้ใช้พลังสมาธิมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องฝึกสมาธิ ทีนี้เพื่อตัดข้อกังวลในการที่ ตัดความยุ่งยากในการที่ท่านจะบำเพ็ญสมาธิ เข้ากันอย่างนี้ดีกว่า บางทีบางท่านอาจจะคิดว่า ข้าพเจ้ามีธุรกิจมาก ไม่ค่อยมีเวลาจะนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือไม่มีเวลาจะไปเข้าห้องกรรมฐานอย่างท่านทั้งหลาย ถ้าใครเกิดอุปสรรคอย่างนี้ขึ้นมา ให้พยายามทำสติ กำหนดตามรู้การเดินเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิด อันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันของตัวเองทุกลมหายใจ ง่ายหรือเปล่า การทำสติตามรู้การเดินเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิด ของตัวเองในเมื่อฟังดูเผินๆแล้วรู้สึกว่ามันง่าย แต่ความจริงเมื่อทำลงไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ง่ายนั่งหลับตาภาวนาพุทโธพุทโธยังง่ายกว่า เอาใครไม่เชื่อก็ลองทำดูสิ ยืนรู้ว่ายืนเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอน รับทานดื่มทำพูดคิดรู้ทุกอิริยาบถทุกลมหายใจ ใครทำได้บ้าง ถ้าหากว่าใครสามารถที่จะทำได้อย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิหลับตาก็สามารถที่จะทำจิตให้เป็นสมาธิได้ เพราะอะไร เพราะการทำสติกำหนดตามรู้การเดินเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นการเอาใจใส่ตัวเอง เป็นการพิจารณาตัวเอง ในเมื่อเรามีสติกำหนดตามรู้ของเราอยู่สุขทุกข์เกิดที่กายเรารู้เพราะกายเป็นผู้เดิน เดินเมื่อยเรารู้เพราะกายเป็นผู้ก่อให้เกิดความเมื่อย นั่งเมื่อยเรารู้เพราะกายเป็นผู้ก่อให้เกิดความเมื่อย สุขทุกข์อันใดมันเกิดขึ้นมันเกิดที่กาย ถ้าไม่มีกายสุขทุกข์ไม่เกิด บางครั้งบางท่านภาวนาแล้วจิตมันหนีจากร่างกายไปอยู่มันตัวเดียวมีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆความรู้สึกว่ามีตัวมีตนก็ไม่มี จิตวิญญาณนี่เมื่อมันออกจากร่างไปแล้วมันไม่มีกายไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีคนไม่มีสัตว์ เพราะฉะนั้นในปัญหาเรื่องมหาสติปัฏฐานสุดสี่เนี่ย ท่านจึงให้พิจารณากายให้เห็นสักว่าแต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา พิจารณาเวทนา จิตธรรม ให้เห็นสักแต่ว่าจิตและธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตก็ไม่ใช่ตัวตน กายก็ไม่ใช่ตัวตนเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน ถ้ารู้ว่าเวทนาเป็นเวทนากายก็เป็นแต่กายจิตเป็นแต่จิตธรรมเป็นแต่ธรรม เราก็ได้ความรู้ ได้ความรู้อะไร รู้สักแต่ว่า มันก็ไปตรงตามที่ กิเลสที่พระโสดาบันที่ละได้ถ้ารู้ว่ากายสักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนา จิตสักแต่ว่าจิตธรรมสักแต่ว่าธรรม มันก็ไปได้ในหลักสักกายทิฏฐิ พระโสดาบันละสักกายทิฏฐิ ละความเห็นว่าตนว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูป เมื่อผู้พิจารณากาย พระมหาสติปัฏฐานสี่แตกลงไปแล้ว ความรู้ความเข้าใจมันก็ กายไม่ใช่ตนตนไม่ใช่กาย กายไม่มีในตนตนไม่มีในกาย มันก็เห็นสักแต่ว่าเป็นกายเท่านั้น เมื่อเห็นสักแต่ว่าเป็นกายแล้วความยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานมันไม่มี เรียกว่าเห็นกายเป็นกายเห็นเวทนาเป็นเวทนาเห็นจิตเป็นจิตเห็นธรรมเป็นธรรม ที่ได้กล่าวมาแล้วในตอนต้นว่าให้ทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เพื่อตัดปัญหาในการในข้อข้องใจที่ว่าไม่มีเวลานั่งสมาธิ เอาบางท่านฟังไปแล้วอาจจะมีความสงสัยอยู่ว่าเพียงแต่ทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิด โอกาสที่จิตจะสงบนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิรู้ธรรมเห็นธรรมจะเป็นไปได้ไหม ขอยืนยันว่าเป็นไปได้ ถ้าท่านทำจริง บางท่านอาจจะนึกถามว่ามันเป็นไปได้ในตอนไหน ที่แน่ๆที่สุดก็คือว่าเวลานอน เมื่อนอนลงไปท่านก็กำหนดทำสติรู้ว่านอน นอนลงไปแล้วมีหรือคนพอเอนหัวลงไปทับหมอนแล้วนอนหลับปุ๋ยทันทีมีไหม เข้าใจว่าไม่มีแน่ ในเมื่อนอนลงไปแล้วจิตมันจะต้องคิดโน่นคิดนี่คิดโน่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา ผู้ภาวนามาทำสติตามรู้ความคิดที่เกิดขึ้นในขณะที่นอน ตามไปจนกระทั่งจิตมันหยุดคิดเมื่อจิตหยุดคิดแล้วจิตมันก็นอนหลับ อาการนอนหลับมันก็เกิดขึ้นทั้งทางกายและทางจิต ในเมื่อหลับสนิทแล้วสมาธิมันเกิดขึ้นจิตสว่างโปร่งขึ้นมา มันสามารถที่จะดำเนินไปสู่อัปปนาสมาธิหรือได้ฌานในขั้นในเวลาที่นอนก็ได้ อันนี้ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูแล้วลองปฏิบัติตามดู อันนี้เป็นหลักของการปฏิบัติ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องยึดว่าเป็นจุดยืนของการปฏิบัติ ถ้าท่านลำพังแต่เพียงแค่ว่านั่งสมาธิ 3-4 ชั่วโมงแล้วออกมาแล้วปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นไปตามอำเภอใจไม่มีการทำสติกำหนดตามรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านประสบอยู่ มันก็ไม่คุ้มค่า จะไปสำรวมจิตเฉพาะในขณะนั่งหลับตาเนี่ยไม่คุ้ม เพราะแรงผลักดันที่จะทำจิตของเราให้ตกไปอยู่ในอำนาจฝ่ายต่ำเนี่ยมันมีมากเหลือเกิน เราปล่อยจิตให้เป็นไปตามอำเภอใจเป็นไปตามอำนาจแห่งความใคร่และความอยากมาเป็นเวลานานปีแล้ว แต่วันหนึ่งหนึ่งเราอาจจะนั่งสมาธิอย่างดีไม่เกิน4 ชั่วโมง เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อเลิกจากนั่งสมาธิแล้วเราก็ปล่อยจิตปล่อยใจไปตามอำเภอใจไปตามอารมณ์โดยไม่มีการสำรวมหรือไม่ทำสติ เข้าใจว่ามันจะไม่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเมื่อออกจากสมาธิมาแล้วก็ควรจะได้ทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดทุกลมหายใจ เอากันอย่างนี้ อันนี้เราว่าการปฏิบัติสมาธิได้ทุกลมหายใจ และอีกประการที่สอง การภาวนานี่อย่ามุ่งแต่ที่จะทำให้จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิขั้นอัปปนาหรือสมถะเพียงอย่างเดียว เมื่อไม่นานมานี้ มีนักปฏิบัติทางกรุงเทพไปถามปัญหา ถามว่าทำไมการภาวนาในตอนแรกนี่รู้สึกว่าจิตสงบสว่างมีปีติมีความสุขอย่างเหลือล้น แต่มาเดี๋ยวนี้ พอกำหนดจิตลงไปก็รู้สึกว่ามีอาการสงบเท่านั้นมีแต่ความคิดเกิดขึ้นไม่หยุดสักที นี่มีผู้สงสัยและมีผู้ไปถามอย่างนี้ เขาบอกว่าเมื่อความคิดเกิดขึ้นเราพยายามที่จะห้ามและจะดึงมาไว้กับพุทโธมันยิ่งฟุ้งใหญ่ กลายเป็นจิตฟุ้งซ่าน จิตมันเสื่อมหรือว่ามันก้าวหน้านี่เขาถามอย่างนี้ อันนี้ขอแก้ว่า โดยธรรมชาติของจิตที่ได้รับการฝึกฝนอบรมให้ผ่านสมาธิ ตั้งแต่ขั้นขณิกสมาธิอุปจารสมาธิถึงอัปปนาสมาธิบ่อยๆเข้า สมาธิแต่ละครั้งหรือภาวนาแต่ละครั้งแม้จิตยังไม่สงบก็เป็นการสร้างพลังทางสติ ถ้าหากว่าจิตสงบลงไปบ้างพลังของสติก็ยิ่งดีขึ้น ถ้าหากสงบถึงขั้นสมถะบ่อยๆพลังทางสติก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ปฏิบัติมาฝึกหัดอบรมสร้างพลังทางสติทางสมาธิสมบูรณ์แล้ว เป็นจิตที่สมบูรณ์ด้วยพลังงาน ในเมื่อจิตของเรามีความสมบูรณ์ด้วยพลังงานแล้วเขาก็ต้องการอยากจะทำงาน ดังนั้นเมื่อก่อนนี้ภาวนาแล้วจิตสงบเยือกเย็นสบายดี แต่มาภายหลังนี้มาภาวนาแล้วจิตสงบลงไปนิดหน่อยมีแต่ความคิดเกิดขึ้น เมื่อไปห้ามจิตก็ยิ่งฟุ้งซ่าน ความจริงเมื่อจิตมีพลังงานแล้วเขาต้องการจะทำงาน กำหนดจิตลงไปนิดหน่อยพอรู้สึกว่าสงบความคิดมันเกิดขึ้นนั่นปัญญากำลังจะเกิด วิปัสสนากำลังจะเดิน จิตของท่านกำลังจะก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนา ถ้าใครภาวนาแล้วเป็นอย่างนี้ปล่อยให้จิตมันคิดไปเถิด แต่ว่าต้องทำสติกำหนดตามรู้ไป ในขั้นต้นๆนี้เราอาจจะควบคุมทำสติกำหนดตามรู้ ในเมื่อฝึกไปจนคล่องตัวแล้วสติเขาจะทำหน้าที่ตามรู้ความคิดไปเอง ในเมื่อสติตามรู้ความคิดไปเองจิตมีสิ่งรู้คือความคิดสติมีสิ่งระลึกคือจ้องอยู่กับความคิด ในที่สุดจิตจะรู้ความจริงของสภาวะธรรม หนึ่ง รู้ว่า เรามีความคิด และความคิดมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตรงกับคำว่ามีเกิดมีดับอยู่ภายในจิต ผู้มีสติสัมปชัญญะจ้องดูความเกิดดับของอารมณ์ที่มีอยู่ภายในจิต ย่อมรู้ความเปลี่ยนแปลงของสภาวะธรรม สภาวะธรรมที่เปลี่ยนแปลงให้เรารู้เห็นอยู่นั่นคือความคิดนั่นเองไม่ใช่อื่น เมื่อสภาวะธรรมอันนี้ปรากฏขึ้นคือความคิดปรากฏขึ้นในขณะที่สติของเราไม่มีพลังงาน คิดขึ้นมาแล้วมันยุ่ง ยุ่งแล้วกลายเป็นจิตฟุ้งซ่าน แต่ถ้าจิตมีสติสัมปชัญญะดีความคิดเกิดขึ้นมาแล้วสติรู้ทัน มันจะเป็นอารมณ์เครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ หนึ่งเป็นฐานที่สร้างของสติให้มีพลังงานเรียกว่ามหาสติ ประการที่สองทำให้รู้ความเปลี่ยนแปลงของพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตากำหนดหมายเอาความเกิดดับภายในจิตเท่านั้น เรารู้พระไตรลักษณ์จบหลักสูตร ประการที่สาม เราจะรู้ในขณะที่ความคิดของเราเกิดขึ้น ถ้าหากว่าความคิดเกิดขึ้นจิตของเราดำรงอยู่ในความเป็นกลาง ไม่มีความหวั่นไหวกับความคิดนั้นคิดแล้วก็ปล่อยวางไปคิดแล้วปล่อยวางไปเพราะพลังของสติมีประสิทธิภาพพอที่จะ ทำจิตให้ดำรงอยู่ในสภาพปกติได้ แต่ถ้าสติอ่อน อวิชชาความรู้ไม่จริงเข้ามาครอบงำ ยึดสิ่งที่คิดขึ้นมาปั๊บเกิดความยินดีเกิดความยินร้าย ความยินดีและความยินร้ายนี่เรียกว่าอะไรอิทธารมณ์ ความยินดีเรียกอิทธารมณ์ความยินร้ายเรียกอนิถารมณ์ ความยินดีเป็นกามตัณหาความยินร้ายเป็นวิภวตัณหา ยึดในความยินดีและความยินร้ายเป็น ภวตัณหา ในเมื่อจิตของเรามีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัวสังขารจิตมันปรุงขึ้นมาว่าอะไรดีอะไรชั่ว ถ้าปรุงขึ้นมาว่าสิ่งใดไม่ดีเกิดความไม่พอใจเกิดทุกข์ใจขึ้นมา เมื่อเราเกิดรู้สึกทุกข์ใจร้อนใจไม่พอใจขึ้นมานี่ตัวทุกข์อริยสัจมันโผล่ขึ้นมาแล้ว โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นในจิตของเราอย่างชัดเจน แต่ถ้าผู้มีสติสัมปชัญญะคอยเฝ้าดูอยู่ที่จิตพอเจ้าทุกข์นี่โผล่ขึ้นมาปั๊บเขาจะจับทุกข์แล้วก็ดูตัวทุกข์นี้ เขาจะไม่ขับไล่ทุกข์ ก็เขาซึ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อที่ว่าทุกข์เป็นธรรมชาติที่ควรกำหนดรู้เท่านั้น เมื่อทุกข์ปรากฏขึ้นทำสติกำหนดรู้ทุกข์เฉยอยู่ เพียงแต่จิตกำหนดรู้ทุกข์เฉยอยู่เท่านั้น นี้คือทุกข์แล้วก็ยอมรับสภาพความเป็นจริง เห็นด้วยกับความรู้นั้น ในเมื่อเห็นด้วยกับความรู้นั้นจิตยอมรับสภาพความเป็นจริงเมื่อจิตรู้จริงแล้วมันก็เกิดความปล่อยวางทุกข์มันก็ค่อยหายไปชั่วขณะหนึ่งหรือหายไปเลย อันนี้คือการดูกิเลสและอารมณ์ภายในจิตของตัวเอง ดังนั้น การภาวนานี่ อย่ามุ่งแต่จะให้จิตสงบเป็นสมาธิได้ฌานสมาบัติอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยงได้ญาณอะไรต่างๆเอากันที่ตรงที่ว่าเราสามารถสร้างประสิทธิภาพทางจิตให้มีความมั่นคง แล้วก็มีสติสัมปชัญญะดีรู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆแม้ว่าจิตจะไม่สงบไม่ได้ฌานไม่ได้ฌานก็ช่าง ขอให้มีสติรู้ทัน แล้วมีปัญญาแก้ไขปัญหาในจิตในใจของเราได้ เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะคอยจ้องดูจิตในอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา โอกาสที่จิตมันจะได้วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาสงบจนกระทั่งถึงได้ฌานมันจะเกิดขึ้นมาเอง อันนี้นักปฏิบัติเราส่วนมากเป็นนักปฏิบัติชนิดแบบที่เรียกว่าชิงสุขก่อนห่าม ถ้าใครยุ่งใจมากนักเอากันแต่เพียงแค่นี้ อย่างสมมติว่าท่านภาวนาพุทโธก็ดีสัมมาอรหังก็ดียุบหนอพองหนอก็ดี ให้ตั้งใจแน่วแน่ลงไปว่า ฉันจะภาวนา คำบริกรรมภาวนาของฉันเพียงคำเดียวเท่านี้ ยกตัวอย่างเช่นใครภาวนาพุทโธก็นึกพุทโธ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 มันทุกลมหายใจ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำนึกมันอยู่อย่างนั้นนะเอาพุทโธเป็นที่อยู่ของจิตเอาจิตไว้กับพุทโธ โดยตั้งใจแน่วแน่ว่าจะลงนรกก็จะลงกับพุทโธจะขึ้นสวรรค์ก็จะขึ้นกับพุทโธจะไปนิพพานก็จะไปกับพุทโธจะเอาพุทโธเป็นเพื่อนตาย แล้วก็นึกพุทโธอยู่ทุกลมหายใจโดยไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น นึกจนกระทั่งจิตมันคล่องตัวกลายเป็นว่าภายหลังมาจิตมันนึกพุทโธเอง เอาเพียงแค่ว่าจิตมันนึกพุทโธเองโดยไม่ได้ตั้งใจนี่ ก็เป็นฉายาเป็นเงาพอที่จะยึดเอาความดี ยึดที่พึ่งไว้ภายในจิตใจได้กระมัง ทีนี้ถ้าหากว่าเราภาวนาพุทโธพุทโธถ้าจิตมันนึกถึงพุทโธเองแล้วก็ท่องอยู่ที่พุทโธเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจผู้ภาวนานี่ พึงรู้เถิดว่าเราได้องค์ฌานที่หนึ่งที่สองไว้เป็นทุนแล้ว ถ้าจิตนึกถึงเองภาวนาเองโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย ได้วิตกกับวิจารเป็นทุนเอาไว้ก่อน ในเมื่อจิตมาอยู่กับพุทโธพุทโธตลอดกาล มันก็โอกาสที่มันจะไปยุ่งกับเรื่องอื่นมันก็น้อยลงเราก็ได้ความสบายบ้าง ทีนี้หนักๆเข้าท่องไปท่องมาประเดี๋ยวว่าใจมันสงบสว่างโปร่งขึ้นมาประเดี๋ยวก็จะตกใจว่าทำไมหนอใจคนเรามันลุกเป็นไฟได้ อย่างบางทีมีคนแก่ตามบ้านนอกที่แกไม่รู้อิโนอินา มาขอภาวนา เจ้าภาวนาพุทโธคำเดียว ลงนรกก็ลงกับพุทโธขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นกับพุทโธแกก็ท่องของแกอยู่งั้นน่ะท่องอย่างนกแก้วนกขุนทอง ลองผลสุดท้ายท่องไปท่องมาทำไมใจคนมันลุกเป็นไฟขึ้นมาได้ นี่อย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นใครจะปฏิบัติตามธรรมะแบบไหนอย่างไรก็ตาม แบบยุบหนอก็ยึดให้มันมั่นสัมมาอรหังก็ยึดให้มันมั่นพุทโธก็ยึดให้มันมั่น จะเจริญอานาปานุสติก็ให้มั่นคงอย่าไปจับโน่นวางนี่จับโน่นวางนี่ อยู่ที่ความจริงใจประพฤติสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นแล้วผลงานมันจะเกิดขึ้นมาเอง วันนี้กล่าวธรรมะพอเป็นคติเตือนใจ ก็เข้าใจว่าพอสมควรแก่กาลเวลา นี่มีปัญหาค้างอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ตอบ มีผู้เขียนฝากไว้นี่ อ้าวจะถือโอกาสตอบ ปัญหาคำว่าสมถะและวิปัสสนาต่างกันอย่างไร เราจะปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ลำพังจะได้หรือไม่ อันนี้เรื่องสมถะวิปัสสนาต่างกันอย่างไรได้อธิบายไปแล้ว การปฏิบัติแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ถ้าปฏิบัติแต่เพียงสมถะอย่างเดียวเป็นการเจริญสมาธิแบบโยคี แบบฤาษี แต่สมาธิของพระพุทธเจ้านี่ปฏิบัติพร้อมกันไปทั้งสมถะและวิปัสสนา วิธีปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาพร้อมกันไปนี่ทำอย่างนี้ เมื่อท่านบริกรรมภาวนาพุทโธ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 อยู่พอจิตท่านทิ้งพุทโธปั๊บไปคิดอย่างอื่นปล่อยให้มันคิดไปทำสติตามรู้ไป ประการที่สองถ้าใครสามารถทำสมาธิให้สงบนิ่งลง ถึงอัปปนาสมาธิหรือได้ฌานขั้นที่สี่ จิตไปสงบนิ่งว่างอยู่เฉยๆไม่มีความรู้เกิดขึ้นเมื่อจิตถอนออกมาจากฌานพอสัมผัสรู้ว่ามีกายแล้วจิตย่อมมีความคิดเมื่อความคิดเกิดขึ้นทำสติตามรู้เรื่อยไปอย่าไปห้ามความคิด แล้วจิตของท่านจะก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนาเองแบบนี้เรียกว่าปฏิบัติสมถะกับวิปัสสนาสลับกันไป เราจะไปปฏิบัติแต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ต้องปฏิบัติพร้อมกันไป ความที่ทำจิตให้มั่นคงด้วยจิตตั้งมั่นเป็นสมถะการทำสติตามรู้ความเคลื่อนไหวไปมาของเราตลอดทั้งความคิดและลมหายใจเป็นการปฏิบัติวิปัสสนา เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติควบคู่กันไป มีพระผู้ใหญ่บางองค์ ที่พูดเสมอๆว่า ภูตผีเทวดาไม่มี เช่นพระภูมิเจ้าที่เป็นต้น เรื่องนี้เท็จจริงอย่างไร ภูตผีเทวดานี่มีจริง ถ้าใครยังไม่เคยโดนผีตบหน้า ก็ปฏิเสธว่าไม่มีถ้าใครไม่เคยเห็นผีเป็นแต่เพียงรับฟังไว้อย่าปฏิเสธแต่รับรอง เพราะในโลกนี้ สิ่งที่เรายังศึกษาไม่ถึงเนี่ยมองไม่เห็นยังมีอยู่ ถ้าหากว่าภูตผีปีศาจเทวดาไม่มีคัมภีร์ท่านไม่เขียนไว้หลอกเด็ก ผู้ที่เขียนคัมภีร์ว่าภูตผีปีศาจเทวดามีนี่เป็นผู้ที่เคยสัมผัสเห็นภูตเห็นผีมาแล้ว พระภูมิเจ้าที่ พระภูมิเจ้าที่นี่ก็เป็นพวกประเภทภูมิเทวดา เราถือว่าเทวดาผู้รักษาผืนแผ่นดินนี้ เราไปปลูกบ้านปลูกช่องอยู่แล้วเราตั้งศาลพระภูมิเอาไว้ เป็นหลักบ้านหลักเมืองอันนี้เป็นจารีตประเพณีของเราซึ่งปฏิบัติมาตั้งแต่บรรพบุรุษถ้าท่านจะถามว่าการถือศาลพระภูมินี่ผิดไหม บอกว่ามีทั้งผิดทั้งถูก เพราะคนเรายังมีความเห็นไม่ลงรอยกันอยู่ ถ้าใครเห็นดีเห็นชอบก็ว่ามันถูกใครไม่เห็นดีเห็นชอบก็ว่ามันผิด ตอบเอาอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้ถ้าใครจะปฏิบัติกับพระภูมินี่ควรจะได้ปฏิบัติอย่างนี้ จะไปจุดธูปจุดเทียนบูชาหรือเซ่นสังเวยอะไรก็แล้วแต่ทำไปซะ แต่ว่าเมื่อทำบุญทำกุศลสิ่งใดแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พระภูมิบ้าง แล้วก็บอก เราได้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนั้น เรามาจุดธูปนี่มาบอกข่าวบุญให้แก่ท่าน เราได้ตักบาตรเราได้บวชพระเราได้ฟังเทศน์เราได้ทำสมาธิเราขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านท่านจงทราบแล้วอนุโมทนา อนุโมทนาแล้วไปเกิดดีถึงสุขใจอย่ามานอนคดคูอยู่ในกระท่อมเล็กๆนี้มันไม่สบาย บอกท่านอย่างนั้น อานิ ศาสนาพระศรีอานนั้นเท็จจริงแค่ไหน ที่ว่าบุคคลในยุคนั้น จะมีแต่ความสุขความสบายทุกอย่าง ขอหลวงพ่อช่วยอธิบาย เรื่องศาสนาพระศรีอานเท่าที่รู้ เรื่องศาสนาพระศรีอานนี่ก็อ่านมาในคัมภีร์พระมาลัยสูตร ในคัมภีร์พระมาลัยสูตรท่านก็บอกว่าในศาสนาพระศรีอานนั้น พื้นแผ่นดินจะราบเป็นหน้ากลอง คนทั้งหลายจะมีรูปร่างสม่ำเสมอกันไม่มีคนผอมคนอ้วนไม่มีคนต่ำคนสูง ทุกคนจะมีศีลมีธรรมสม่ำเสมอกันหมด อันนี้ในคัมภีร์ พระมาลัยสูตรท่านกล่าวเอาไว้ แต่มีสิ่งที่น่าแปลกใจอยู่อีกอันหนึ่ง ในสมัยปัจจุบันนี้ศาสนาพระสมณโคดมยังไม่สิ้น บางครั้งก็มีผู้ไปประกาศตัวว่าเป็นพระศรีอานไปซะแล้ว อันนี้ข้อสังเกต ที่พุทธบริษัทผู้ที่มีสติปัญญาควรจะทำความเข้าใจ ควรจะได้ทำความรู้สึกอย่างนี้ใครไปประกาศตนว่าเป็นพระศรีอานคนนั้นไม่ใช่พระศรีอาน คนใดประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์คนนั้นไม่ใช่พระอรหันต์ คนที่เป็นพระศรีอานจริงเป็นอรหันต์จริงคนนั้นจะไม่ประกาศตัว เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องอุตริมนุสธรรมเป็นธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ใครไปประกาศถ้าพระไปประกาศแล้วเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน เป็นอาบัติปาราชิก ผู้ท่านผู้รู้จริงเห็นแจ้งท่านจะสังวรระวังในคำพูดในเรื่องนี้อย่างมากที่สุด เช่นอย่างปัญหาน้อยๆนี่บอกว่าให้หลวงพ่ออธิบายเรื่องพระศรีอานนี่ก็จนใจเพราะว่ายังไม่เคยเห็นพระศรีอาน อ่านแต่ในคัมภีร์ก็มาเล่าให้ฟังเพียงย่อๆ
ตอบปัญหานี้ก่อน ผู้ที่ทำกรรมฐานแล้วเกิดสัญญาวิปลาสจะแก้ไขอย่างไร มูลเหตุที่ทำให้ผู้ภาวนาแล้วเกิดสัญญาวิปลาส มีเหตุหลายอย่าง หนึ่งเพราะอยากเก่งเกินไป แล้วไปภาวนาตามแบบที่ไม่ค่อยจะถูกต้องตรงตามหลักคำสอน เมื่อภาวนาแล้วไปอาศัยคาถาอาคมต่างๆหรือไป อย่างที่เขาสอนกันอยู่ที่เมืองโคราชเวลานี้สายหนึ่งเขาเรียกว่าสายสัญญา พอภาวนาแล้วก็เกิดสัญญาวิปลาสเสียสติสตังเป็นนักศึกษานักเรียนอยู่ก็ทิ้งงานทิ้งการหนีไปหมด เห็นว่าการเรียนเรียนไปแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด อันนี้มันเกิดจาก การภาวนาที่ผิดทางผิดแบบของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้วิธีการแก้ ถ้าหากว่าใครไปเรียนกรรมฐานแบบนี้หรือแบบนั้นๆ ในสำนักอาจารย์องค์ใดซึ่งไปขึ้นครูกรรมฐานให้อาจารย์สวดยัดให้ เมื่อเกิดสัญญาวิปลาสขึ้นมาวิธีแก้ก็คือต้องไปให้อาจารย์ผู้สอนเป็นผู้แก้ ขึ้นที่ตรงไหนก็ต้องลงกันที่ตรงนั้น อย่างหลวงพ่อนี่ที่เขาผิดพลาดไปเข้ามาให้แก้หลายๆคน ก็แก้ไม่เคยตก เพราะมันคนละเรื่องคนละสาขา แต่ถ้าหากว่ามาเป็นสัญญาวิปลาสเพราะการภาวนาตามแบบที่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน ก็อาศัยผู้ที่มีสติปัญญาพอที่มีภูมิจิตภูมิใจ ให้ความคิดความเห็นให้การแนะนำให้ทำทิฏฐิให้ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าเป็นการสุดวิสัยจริงๆมีอุบายวิธีอันหนึ่งคือให้ผู้นั้นเลิกการภาวนาโดยเด็ดขาด ทำให้มันเกิดเสื่อมลง จนภาวนาไม่เป็น แล้วจึงค่อยมาเริ่มต้นใหม่ นี่เป็นวิธีการที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยแก้มาแล้วก็ได้ผล แม้แต่หลวงพ่อก็เคยแก้วิธีนี้เหมือนกัน ในปัจจุบันนี้ผู้คนกำลังนิยมพูดถึงไสยศาสตร์ ที่สามารถเนรมิตสิ่งต่างๆได้ อันนี้เป็นมารยาหรือเป็นบุญญฤทธิ์ มารยากับบุญญฤทธิ์อาศัยซึ่งกันและกัน แม้แต่ผู้เรียนไสยศาสตร์ เรียนแล้วจะเกิดขลังศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะอาศัยบุญบารมีของเก่าช่วยเหมือนกัน อย่างนักรบสมัยโบราณเขาก็เก่งไสยศาสตร์กันทั้งนั้นแต่เมื่อไปรบกันแล้ว สู้ผู้ที่มีบุญญฤทธิ์ไม่ได้ อิทธิฤทธิ์เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ เช่นผู้ที่เรียนไสยศาสตร์เวทมนต์กลคาถาต่างๆ ทีนี้ไสยศาสตร์ท่านถือว่าเป็นติรฉานวิชา ที่ถือว่าเป็นติรฉานวิชาเพราะผู้เรียนแล้วไม่มีศีลมีธรรม แต่ถ้าสิ่งใดที่มันจะเป็นประโยชน์ เช่นอย่างวิชาอาคมไสยศาสตร์เช่นมนต์ต่อดูมนต์เป่าตาแดงเป่าปวดหัวอะไรหมดนี่
ในวันนี้ก็ เวลาก็ผ่านไปถึง 15 นาฬิกาเสร็จแล้ว เป็นอันว่าการบรรยายธรรมะวันนี้ใช้เวลา1 ชั่วโมงพอดี ก็เห็นว่าเป็นเวลาพอสมควรในท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้ทุกท่านบรรลุคุณธรรม อันเป็น แดนแห่งความสงบจิตสว่างจิตจะรู้แจ้งเห็นจริงเป็นที่สบาย ให้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเถิด อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง